โรคที่เกิดในปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูงเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่มีความยาวเต็มที่ไม่เกิน ห้า นิ้ว มีจุดเด่นคือครีบหางที่มีขนาดใหญ่ ตัวผู้และตัวเมียมีความแตกต่างกันจนเห็นได้ชัด ตัวผู้มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่าตัวเมีย มีสีสันและครีบหางที่สวยกว่า ขณะที่ตัวเมียตัวจะใหญ่ ท้องอูม สีสันน้อยกว่าตัวผู้ และมีครีบหางที่มีขนาดเล็ก ปลาหางนกยูงมีการกระจายพันธุ์บริเวณทวีปอเมริกากลาง จนถึงอเมริกาใต้ อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืด จนถึงน้ำกร่อยที่มีกระแสน้ำไหลเอื่อย เป็นปลาที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง หากินบริเวณผิวน้ำ โดยกินทั้งพืชและสัตว์น้ำรวมถึงแมลงหรือตัวอ่อนของแมลงขนาดเล็ก ปัจจุบัน ปลาหางนกยูงได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีลวดลาย ขนาด รวมถึงสีสันสวยงาม ซึ่งแตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิมมาก ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ เช่น ทักซิโดกลาส คอมบรา โมเสส หางดาบ นีออน เป็นต้น โรคที่พบในปลาหางนกยูง ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุดังนี้ หนึ่ง โรคที่เกิดจากแบคทีเรีย สอง โรคที่เกิดจากปรสิต และ สาม โรคที่เกิดจากเชื้อรา โรคที่เกิดจากแบคทีเรีย โรคจุดแดง ลักษณะอาการ ทำให้เกล็ดปลาหลุดออก ส่วนเกล็ดบริเวณรอบๆเกล็ดที่หลุดออกนั้นจะตั้งขึ้นและบวมแดง การป้องกันและการรักษา ใช้คลอแรมเฟนิคอล ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แช่ทิ้งไว้ สองถึงสาม วัน โรคครีบหางกร่อน ลักษณะอาการ โรคนี้เกิดตามบริเวณปลายครีบและค่อยๆกร่อนเข้าไป ทำให้ดูเหมือนว่าครีบนั้นมีขนาดเล็กลง หรือบางครั้งครีบจะกร่อนไปหมดเลย การป้องกันและการรักษา หนึ่ง ใช้ยาปฏิชีวนะพวกคลอแรมเฟนิคอล ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร สอง ใช้สารละลายมาลาไคต์กรีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำ สิบ ลูกบาศก์เมตร ทำซ้ำกัน สองถึงสาม ครั้ง โดยทำวันเว้นวัน โรคแผลเปื่อย ลักษณะอาการ เกิดการตกเลือดบริเวณผิวหนังหรือครีบ ทำให้เป็นจุดสีขาวหรือค่อนข้างเหลืองบริเวณผิวหนัง ว่ายน้ำผิดปกติ เสียการทรงตัว การป้องกันและการรักษา หนึ่ง แช่ปลาในยาเหลือง สอง มิลลิกรัมต่อน้ำ สี่จุดห้า ลิตร นาน สามสิบ นาที สอง เติมคลอแรมเฟนิคอลลงในบ่อเลี้ยงในอัตราส่วน หนึ่ง กรัมต่อน้ำ สิบแปด ลิตร โรคที่เกิดจากปรสิต โรคจุดขาว ลักษณะอาการ เกิดจากสัตว์เซลล์เดียวที่ชื่อว่าอิก เข้ามาเกาะตัวปลาและผิวหนังชั้นนอก สร้างความระคายเคือง ทำให้เห็นเป็นจุดขาว การป้องกันและการรักษา ใช้ฟอร์มาลีน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ผสมกับมาลาไคต์กรีน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แช่ทิ้งไว้ตลอด และควรแช่ซ้ำอีก สามถึงสี่ ครั้ง ห่างกันครั้งละ เจ็ด วัน โรคปลิงใส ลักษณะอาการ มักพบในบริเวณเหงือกและผิวหนัง เหงือกของปลาหางนกยูงจะเปิดออก เหงือกจะบวมและมีสีซีด ปลาหางนกยูงจะฮุบอากาศตลอดเวลา การป้องกันและการรักษา ใช้ฟอร์มาลีน สี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แช่ทิ้งไว้จนกว่าปลาจะหาย โรคหนอนสมอ ลักษณะอาการ พบหนอนสมอลักษณะลำตัวเป็นรูปทรงกระบอก ส่วนหัวคล้ายสมอ ทำหน้าที่ยึดเกาะกับตัวปลา การป้องกันและการรักษา ใช้ดิฟเทอแรกเข้มข้น ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า กรัม ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร แช่ทิ้งไว้ตลอด แล้วแช่ซ้ำ สามถึงสี่ ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน เจ็ด วัน โรคที่เกิดจากเชื้อรา โรคที่เกิดจากเชื้อซาโปริเนีย ลักษณะอาการ เป็นปุยขาวที่ผิวหนัง ครีบและปาก การป้องกันและการรักษา ควรกำจัดปลาที่เป็นโรคนี้ทันที และควรทำความสะอาดบ่อ เทคนิคการตรวจวินิจฉัยโรคในปลาหางนกยูง นำปลาหางนกยูงที่ป่วยนำมาชั่งน้ำหนัก และวัดความยาวของปลาในแต่ละตัว การตรวจดูปรสิตจะดูลักษณะอาการภายนอก ตามผิวตัวเกล็ดครีบ ครีบหาง ช่องปาก และนำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ ตรวจดูปรสิตภายใน โดยการเปิดช่องท้อง ดูที่ตับ ไต ม้าม และลำไส้ เมื่อพบปรสิตให้ศึกษาลักษณะรูปร่างของปรสิต และนำไปจำแนกชนิด การตรวจวินิจฉัยโรคแบคทีเรียในปลาหางนกยูง วิธีการแยกเชื้อแบคทีเรียจากอวัยวะภายในของปลา คือ หนึ่ง ทำการผ่าตัดเปิดช่องท้อง แล้วใช้ลูปเขี่ยเชื้อจากอวัยวะภายใน เช่น ตับ ไต และม้าม สอง นำเชื้อที่ได้มาทำการสตีกเพจลงบนอาหารเลี้ยงเชื้อ และนำไปบ่มเชื้อ การแยกเชื้อบริสุทธิ์ นำเชื้อจากเพจเดิมมาทำการแยกเชื้อให้ได้เชื้อโคโลนีเดี่ยว จากนั้นนำมาย้อมแกรม ย้อมด้วยสีคริสตัลไวโอเลต ไอโอดีน ซาฟารีน ตามลำดับขั้นตอน จากนั้นนำไปส่องดูที่กำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า แกรมบวกจะติดสีน้ำเงิน แกรมลบจะติดสีแดง สรุปเชื้อโรคที่พบในปลาหางนกยูง ส่วนมากจะเป็นการติดเชื้อแอโรโมแนส ซึ่งปลามีลักษณะอาการท้องบวม เกล็ดตั้ง เกิดแผลตามตัว และการตกเลือด รักษาได้โดยการใช้ยากลุ่มออกซิเตตราไซคลิน หรือเตตราไซคลิน